วันนี้ท็อปจะพาทุกคนไปเดินอัปเดตตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรในปี 2025 กัน จะบอกว่ามีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักเต็มเลย และก็ยังมีสัตว์เลี้ยงแปลกตาบางตัวก็น่ากลัวจนขนลุก แถมมีพิษอีกด้วย
ลองดูนะ
มา หนูกลัวมาแล้วที่พลาดไม่ได้ตลาดปลาขายส่งที่เปิดเฉพาะวันพุธเท่านั้น จะสนุกแค่ไหนไปลุยกันเลย
เฮ้ยทำไมเขาไหวอย่างเงี้ยคือแบ่งขาวแบ่งพวกมากเลย
ก่อน ม่วง ใช่ กลุ่มสีขาวฉันขออยู่ข้างล่างสีส้มฉันขออยู่ข้างบน
จริงเขาแบ่งกันชัดเลยเนี่ย
ใช่ วันนี้ท็อปมาเดินตลาดนัดจตุจักรแล้วทุกคนวันนี้ท็อปเลยถือโอกาสมาอัปเดตในปี 2025 ว่ามีอะไรบ้างเป็นแบบพาทุกคนเดินเลยนะเพราะว่าท็อปก็ไม่ได้เดินที่นี่นานละผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มัน
เริ่มจากตรงไหนตรงนี้คือตรงไหน
ตรงนี้คือห้างเอาจริงๆนะเขาเพิ่งรู้อันนี้มันคือห้างเปิดใหม่แต่จริงๆมันเปิดนานแล้วแหละมันคือห้างมิกเราจะเดินทะลุออกไปอย่างนี้นะปึ้งเนาะไม่รู้ว่ามันคือตรงไหนเนาะ
ก็เริ่มจากประตูนี้แหละประตูที่มีคำว่าดึง
ใช่ที่มันเขียน ใช่โอ้โหอย่างนี้ใครจะไปรู้ล่ะนะ
ใครจะมาตามถูกวะ
ใช่ใครจะมาตามถูกวะ เอาเป็นว่าออกมาจากประตูนี้แล้วมันจะเห็นอันเนี้ยป้ายเนี่ยที่มันเขียนว่ามิกจตุจักรอะรู้แต่ว่าหน้าประตูอะตรงข้ามก็จะเห็นร้านนกเลยร้านนี้เลย ก่อนที่เราจะเดินทะลุไปโซนสัตว์เราก็จะเจอร้านนกร้านนี้ก่อนนี่คุณปาล์มเขามีลูกป้อนด้วยอ่ะอันนี้ ringneck อันนี้ลูกป้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ราคายังไงครับ
อันนี้ตัว6,500
สีเหลืองเท่ากันเหรอครับสองตัวราคา
ตัวนี้7,500ครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้เป็น blue red wing ino นี่เป็น lutino split blue
เอาเป็นว่าท็อปไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไม่รู้สี
ไม่รู้ลิงเน็ต
ringneck เลย นี่มีลูกป้อน forpus ด้วย
พอพัดอยู่ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
สี normal เริ่มต้น500ครับ แล้วก็
normal 500
นะฮะเป็นพวก dilute American ก็ 800
ครับ
เริ่ม 500แล้วก็ไล่ความสวยแต่สีไป
อุ้ย ใช่แล้วแต่สีที่เราชอบ น้องอยากมาหาปาล์มอ่ะ หูราคาเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะปาล์มคือท็อปไม่ได้ตามราคานก forpus เลยทุกนกแหละท็อปไม่ได้ตามราคาเลยคือหลังๆท็อปไม่ได้เพิ่มสมาชิกนกเลยท็อปก็เลยไม่รู้ราคานะทุกคนแถมนกที่บ้าน
ขนาดที่บ้านเรายังแยกออกไม่ให้ผสมเลย
ใช่ ไม่ให้ผสมแล้วเพราะว่ามันเยอะเกินอ๋อออกประตูนี้มาก็คือจะเจอโซนที่เขาเคยมีไฟไหม้เนาะปาล์มเนาะคือก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะเป็นโซนที่เขาขายปลากัดเยอะมันจะเป็นตามซอกถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เนาะตามซอยอย่างนี้เนาะ
ใช่ตามซอยเนี้ยจะมีปลากัดเยอะเลยพอโดนไฟไหม้ก็เลยยังโล่งอยู่นะทุกคนเขาคิดว่าเดี๋ยวเขาคงทำอะไรสักอย่างแหละแต่ตอนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะ เอาจริงป้าเขาว่าวันนี้เขาเดินไม่หมดแน่เลยเขาอยากเดินทุกซอยเลยอะ
ไม่อันนี้ก็จะไปที่เป็นโซนข้างนอกแดดเอ๊ะงงไหม
ส่วนตรงนี้เขาถ้าเราทะลุไปตรงนั้นอะผมจำได้ว่าจะเป็นโซนปลาพวกสัตว์น้ำแต่ว่าตรงนี้ก็อยากเข้า
อันนี้จะเป็นโซนข้างใน
ใช่เอาไปทางไหนก่อนดีงั้นท็อปพาทุกคนเดินโซน outdoor ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาเดิน indoor เนาะเดินแบบร้อนๆท้าแดดก่อนเลย
เที่ยงพอดี
เที่ยงอ่ะ ได้ร้อนเลย
เขามี meerkat ขายด้วย
ใช่กำลังลุยแบบลุยกระดาษเลย ถ้าเดินทะลุมาตรงนี้ก็จะเจอร้านที่เราซื้อ dormouse บ่อยๆบ่อยจนเต็มบ้านเลยอะตอนเนี้ย คุณปาล์มร้านนี้มีหนูไม่มีขนด้วยอะคุณชอบไหมคนนี้เหมือนคุณปู่เลยคุณปาล์มน้องตัวสีขาวๆเนี่ยเหมือนคุณปู่เลย น่ารักมากเลยอ่ะลูก meerkat คุณปาล์มตัวจิ๋วมาก คุณปาล์มน้องเห่าด้วยอ่ะน้องเหมือนน้องหมาเลยอ่ะ ดูดิ น้องน่ารักมากเลยอ่ะปาล์ม เมื่อกี้น้อง meerkat ราคาตัวละหมื่นเมื่อกี้ผมเห็นแอบแวบๆอ่ะเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นเป็ดมีผมอ่ะ
นี่ไง
เท่น้องเป็ดมีผมอะปาล์มเหมือนเป็ดคุณนายเลยมีแบบหมวกติดหัวอยู่ตลอดเวลา อันนี้ silkie ทุกคนเหมือนก้อนขนอะไรสักอย่างดูดิมันดูนุ่มๆมากเลยอ่ะ
ไม่เห็นหน้าแล้วอ่ะ
ใช่ไม่เห็นหน้าแล้วอ่ะ
หน้าน้องไปไหนอ่ะ
น้องคือไก่เลยน้องคือน้องหมานี่
ไม่น้องทำแบบนี้ครับสะบัดหน้าเพราะว่าผมบังตา
น้องทำอะไร ปิดตาผมปิดตาอ๋อป้ายนี้นี่ป้ายน้องอยู่นี่น้องคือไก่ silkie ทุกคนขนปิดหน้าเลยไก่ silkie นี่ราคายังไง
ตัว
ตัวโต
โตสุดนั่นก็คือรุ่น6 เดือนก็คือเต็มฟอร์มของเขาละตัวละ 3,000 บาท
นะ เขาโตเต็มที่ได้เท่านี้เหรอครับ
โตเต็มที่เท่านี้
อ๋อ 3,000บาท
ครับผมส่วนที่เหลือก็จะเป็นรุ่น4 เดือน5 เดือนก็ตัวละ 2,000 ครับ
ครับ
รุ่น3 เดือนก็ตัวละพันนิดๆแล้วข้างหน้าตัวละรุ่นเดือนกว่า300 400
โอ้ดีกว่าโอ้มีตั้งแต่ไซส์เล็กจนไซส์ใหญ่เลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ โอ้ โหเนี่ยเด็กผมยังไม่ค่อยยาวไซส์นี้300-400ทุกคน
อ๋อนี่ยังเห็นหน้า
ตอนนี้ยังเห็นตายังใช่ยังเห็นหน้าเห็นตา มีเบคอนด้วยอ่ะปาล์มเนี่ยแต่ก่อนเบคอนก็ตัวจิ๋วๆแบบนี้แหละนี่แต่ตอนนี้เบคอนไม่ใช่ตัวเท่านี้แล้วเบคอนเป็นตัวใหญ่กว่านี้อีก
อย่าเทียบเลยตอนนี้เบคอน
เบคอนเป็น
ตัวเท่ามอไซค์ตัวเท่ามอไซค์แล้ว
ตัวโมไซค์เลยเหรอ น้องหมูแคะตัวเท่าไหร่ล่ะครับ
หนุ่มหมูแค่ต้นละ 1,000 บาทครับที่เห็นอยู่นี่เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งส่วนตัวนี้5 เดือนกว่าจะ
น่ารักจัง
5 เดือน
หยุดโตก็
ไม่แคะแล้ว
ไม่แก่แล้ว
คำว่าแคระไม่มีจริง
เดินเลยเข้ามาเรื่อยตามโครงแดมยังไม่ได้ไปไหนเลยร้านติดกันหมดเลยทุกคน
เฮ้ยทำไมพี่เจ้าของร้านดูเท่จัง
นี่ขออนุญาตไม่อ่าน ขออนุญาตไม่อ่านไปเข้าไปดูกันมีแมงมุมด้วยปาล์ม
ท็อปท็อปท็อป
ฮะ คุณอุ้ย ตัวแข็งเลย จับได้ไหมครับ
ลูกได้
น้องชื่ออะไรครับน้องมีชื่อไหมครับ
เจสัน
เจคอบ
เจคอบวิคุณปาล์มผิวเขาเท่มากเลยอะปาล์ม
เจคอบจะออกจากบ้านแล้วนะ
เจคอบเขารู้ว่านี่คือบ้านเขาเดี๋ยวเขาก็วนกลับเนี่ยส่วนอันนี้พี่เขาบอกคือแมงมุมคุณปาล์มเห็นไหมแมงมุม คุณปาล์มตุ๊กแกประดับดาวคุณปาล์มเห็นไหมชื่อเขาเพราะเนาะประดับดาว อุ้ยอันนี้ก็จะเป็น exotic ทุกคนเป็นสัตว์แปลกๆเยอะเลยตุ๊กกงตุ๊กแกท็อปไม่รู้จักเลย คุณอันนี้พี่เขาบอกเป็นแมงมุมกระโดดส่วนใหญ่ร้านพี่เขามีแมงมุมเยอะมากเลยคือท็อปก็ไม่เคยเลี้ยงนะทุกคนดูดิเนี่ยอยู่ตรงนี้
เราไม่เคยเลี้ยงแมงมุมเลยเนาะ
ใช่แมงมุมไม่เคยเลี้ยง
แต่ก็เท่ดีนะ
ใช่ดูเท่มากเลยอ่ะเขาโตได้กว่านี้อีกไหมครับปกติแล้ว
ประมาณ นิ้วหนึ่ง อันนี้ตัวจะเป็นตัวผู้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเมีย
ครับ
มันจะ
เขาแยกจากอะไรครับตัวผู้ตัวเมีย
สีมัน
อ๋อดูสีรู้เลยเหรอครับ
สีคนละสีแล้วส่งมันตัวเมียจะท้องป่องกว่า
ว้าวปกติพวกนี้เขาดุเขากัดไหม
ไม่ค่อยเนี่ยหน้าตามจะ
เขาเร็วมากเลยนะครับ
น่ารัก แบ๊วๆหน่อยธรรมดาเนี่ยมันจะไว ตัวมันจะอ้วนๆแต่พอเวลา
ดูที่
เนี่ย แต่พอเวลาเราถ้าถ่ายรูปใกล้ๆเวลา close up ใกล้ๆหน้าตามันจะน่ารักหน้าตามันจะแบ๊วๆเนี่ยมันจะมีเหมือนขนตรงหัวคิ้วว่ามันจะเหมือนขนงอนๆ
ครับ
แบล
ขึ้นมา
ใช่
ไหมท็อป
น้องหน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะพี่เขาเปิดประสบการณ์การดูแมงมุมของท็อปมากเลย
โตเต็มที่เท่าเหรียญบาท
เท่าเหรียญบาท นี่น่ารัก ร้านพี่เขาน่าสนใจมากทุกคนพี่เขาบอกว่าพี่เขามีแมงป่องด้วยมันจะเป็นพวกแมงป่องช้าง
พอเวลาโด
โอ้โหคอลเลกชัน
น black light ปุ๊บมันจะเป็นสีเขียวอันนี้มันสีดำใช่ไหม
ครับ
พอเดี๋ยวเราโดน black light ปุ๊บ
อุ้ยเป็นสีเขียวเลยปาล์ม
สีเขียวเลยแมงป่องทุกชนิดอะเวลาโดน black light จะเป็นสีเขียวหมด
เอาทุกชนิดเลยเหรอครับ
ใช่อย่างเงี้ยดำปุ๊บเนี่ย
ครับอุ้ย
จะเป็นเขียวคือตัวเขาจะเคลือบสารไว้มันจะเป็นออกสะท้อนแสง
ว้าว
ถ้าอย่างสมมติว่าเข้าไปในป่าเจอพวกแมงป่องตัวเล็กๆที่มันเป็นพวกแมงป่องมี
เขาก็จะเอา black light เดินอย่างนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่เหมือน
เพื่อความปลอดภัยเราก็จะเห็นเขาชัด
แมงป่องมีพิษเงี้ยอย่างเงี้ยพวกนี้พวกแมงป่องมีพิษ
ใช่ โอ้ย
อย่างเงี้ยตัวเล็กๆเงี้ยเนี่ย
ครับ
พวกนี้จะมีพิษอันตรายเวลาเราส่องไปเจอเนี่ย
เขียวเลย
ถ้าเป็นพวกต่างประเทศเขาเวลาเขาส่องปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยแมงป่องอันตรายตัวที่กล้ามเล็กๆพวกนี้พิษแรง
ครับ แรงขนาดไหนครับ
ถ้าคนแพ้ก็ตาย
โอ้ แรงจริง
อย่างเงี้ยพวกนี้พิษไม่แรงพวกนี้จับเล่นได้
อันนี้คือแมงป่องอะไรครับ
อ๋อ
แมงป่องช้างที่เขามาเกาะตัวเนี่ยอย่างเงี้ย
ว้ายทำไมกล้าทำนะ
เนี่ย
เฮ้ยน้องเข้าไปเร็วมาก
ความสามารถเฉพาะตัว
เกาะได้เกาะได้ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกนี้มันก็อ่านเดี๋ยวลองดูนะ
มา
ดูกลัวมาก ดูกลัว
โอเค ตัวนี้พวกนี้จะเป็นพันธุ์ใหญ่พวก
ครับ
โอ้อันนี้
กินนกโตมาเต็มที่กินนกได้
อุ้ยกินนกเลยเหรอครับ
ใช่มันจะเป็น bird eater
แล้วปกติถ้าตัวเล็กๆเขากินอะไรครับ
แมลงครับแมลงหนอนแมลงเล็กๆ
ว่า อ่า
ก็คือจะเป็นไซส์อย่างเนี้ยเล็กๆจิ๋วๆเลยก็ประมาณเนี้ย
ครับ
บางทีถ้าเริ่มใหม่บางทีเราเนี่ยเล็กๆมองเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ไซส์นี้ประมาณ2
อ๋อ
เดือน แล้วก็จะมี
อ๋อก็คือเขาก็จะโตไปเป็นอันนี้เหรอครับ
อันนี้คือตัวนี้เหรอครับ
ใช่
อุ้ยโตได้ใหญ่มากเลยอย่างนี้เขาอายุเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
ตัวนี้ประมาณ3 ปี
อ๋อ3 ปีก็ใช้ระยะเวลาอยู่กว่าจะโตขึ้นมาเป็นตัวใหญ่ๆอุ้ยคุณปาล์มจิ๋วมาก
ใช้เวลาค่อนข้างนาน มองแทบไม่เห็น เนี่ยจิ๋วเลยเดี๋ยวเปิดกล่องให้ดู เนี่ยไซส์นี้อันนี้ลอกคราบไปเป็น3 รอบแล้วธรรมดาออกมาใหม่ๆนี้ตัวเท่าเข็มหมุด
อุ้ย แทบมองไม่เห็นเลยอะบอกเลย
แค่มองไม่เห็นใช่
แล้วก็เลี้ยงไป3 ปีน้องก็จะเท่านี้
ใช่จนกินนกได้
ใช่
ทีนี้เริ่มยากแล้วเพราะน้องจะกินนก
ได้
ใช่
ก็มีอีกตัวหนึ่งก็ที่จับเล่นได้ก็มีตัวนี้แหละจับ
ว้าว
ลองดูได้เอามือมา
เออเขากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เนี่ย
อันนี้เขากัดไหมครับ
พันธุ์พวกนี้ไม่ค่อยดุครับ
อ่า
ไม่ค่อยดุแต่ว่ากัดแน่
ก็แมลงมันกัดอยู่แล้วแต่ถามว่าพิษมันเยอะไหมพิษมันก็ประมาณผึ้งต่อย
ใช่ อืม
คือพิษไม่ได้แรงแต่พวกพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศส่วนมากมันจะไม่ค่อยดุ
ครับ พิษเขามาจากไหนครับมาจากที่เขากัดปากเขาใช่ไหมเขี้ยวเลยเหรอเขี้ยวอ๋อ
ไม่เหมือน ใช่ที่เขี้ยวเขาจะมีพิษเขามีต่อมพิษอยู่ข้างในตัวเขาอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง
อ่า
ถ้าเป็นของต่างประเทศถ้าขนยาวๆพวกนี้จะไม่ค่อยดุแต่ขนมันจะคันหน่อยเวลามันตกใจมันจะดีดขน มันก็จะทำให้ฟุ้งแล้วมาโดนมันจะคันแต่อันนี้มันคือมันชินคนแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ สวยเนอะชินคนเท่มากเลยแต่แอบถือมือสั่นอยู่นะมีความกลัวอยู่นิดนึงนะ
เท่นะจัดบ้านสวยๆแบบนี้เลี้ยงนะครับเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็ให้เห็นเป็นใยอย่าง
ใช่
เนี่ยแบบว่าเป็นถ้ำเป็นอย่างเงี้ย
เงี้ยแบบที่เขาชักใยเออสวยนะปาล์ม
ถ้าคนก็นิยมอยู่เพราะว่าบางทีบางคนก็ชอบเลี้ยงแมลงที่มันไม่ต้องดูแลเยอะมากมาย
อันนี้ดูแลยากไหมครับ
ไม่ยากครับให้อาหารอาทิตย์ละครั้งดูแลเรื่องน้ำเรื่องอะไรแค่นั้นเอง
อืม
แต่ถ้าตัวไหนมันใกล้เข้าคาบมันก็ดูสังเกตง่ายตูดมันจะดำๆหน่อยเหมือนตัวเนี้ยอุ้ยตัวลองบอก
อ๋อ
เนี่ยตัวเนี้ยตูดมันจะ
เอากล่อง
ตูดข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีดำ
อืม
ก็แสดงมันจะเข้าคาบแล้ว กับตัวนู้นอ่ะที่เป็นตูดแดงๆเนี่ยคือ
อุ้ยตัวนี้ก็
มันยังไม่
อันนี้ใช่
สวย
เข้าคาบใช่
ใช่ตัวนี้ก็สวย
คือเวลาเขาตกใจเขาจะดีดไอ้ที่เห็นแดงๆนี่คือเขาดัดสลัดขนเพื่อป้องกันตัว
อ๋อนะครับตรงแดงๆเป็นขน
ขนเขาก็จะหายไป
เนี่ยตรงขนก้นหายเนี่ย
ใช่
ก็คือเขาตกใจแล้วเขาสลัด
แต่ ใช่แต่พอเขาลอกคราบมาก้นเขาขนก็จะขึ้นมาใหม่
ขน
อ่า
ปกติไม่มีอะไร
วิ Amazing ไอเนี่ยไม่เคยรู้เลยเกี่ยวกับ
เขาป้องกันตัวด้วยการไปคันซะ
ใช่
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นของบ้านเราอ่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เป็นการสัตว์
บ้านเราจะดุบ้านเราจะกัดเลยก็คือเปิดปุ๊บยกขาขึ้นมาจะกัดเลย
บ้าน บ้านเขาสลัดขนบ้านเรากัดเลย
ใช่อย่างเงี้ยเนี่ย
อุ้ยอย่างที่เขาเป็นคอลเลกชันเลยเนาะปั๊มเนาะ
พวกเนี้ยจะดุ เนี่ยไวแล้วดุเนี่ย พวกเนี้ยดุถ้าตกใจเนี่ยถ้าตกใจเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะ
โอ้ย
ไอ้พวกนี้จะจับเล่นไม่ได้หรือถ้าจับได้ต้องดูจังหวะเนี่ยเวลาเห็นว่าเขี้ยวเขาจะขยับไปขยับมาเนี่ย
อุ้ยคุณปาล์มดุมากจริง
เขี้ยวเขาจะขยับไปขยับมาพร้อมบวกพร้อมบวกใส่นิ้วเข้าไปก็กัดเลย
อย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ตั้งท่าเลยก็คือถ้าเขาอยู่เฉยๆปกติอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ไปรบกวนเขาเขาก็จะปกติแต่ถ้าเกิดสัญชาตญาณพอโดนปุ๊บมันขึ้นมาเลยทันที
อ่า โอ้
ถ้าบ้านเราก็เรียกบึ้งแต่ต่างชาติชอบเพราะว่าพวกเนี้ย
ใช่ไหมเนาะ
บ้านเขาไม่มีและอย่างเนี่ยมันดุเขาชอบดุและอย่างเวลามันตีใยสวย
อ๋อ
มันทำใยสวย
ต่างชาติเขาชอบโหดโหด
ใช่เขาชอบสายแบบ
ใช่เพราะว่าเขาเห็นจนบ้านเขาจนชินแล้ว
โหดจริง
สายบวก
สายบวก
โหดจริงแหว เอาจริงไหมมันเดินไม่เสร็จแต่วันเนี้ยผมเดินไปได้แค่ไม่กี่ร้านเอง
เฮ้ยน่ารักจัง meerkat
น่ารักเนาะ
ไม่ครับเราเพิ่งเดินมาจากตรงนั้นที่ไม่มีอะไรเลี้ยวมาแค่นี้เอง
จริงผมจะว่ามันยังอีกไกลเลยมันแบบไปได้อีกไกลเลย
เนี่ยถ้าสมมติว่าถ่ายทุกร้านในคลิปน่าจะมีแบบ 3 วัน
ใช่ 3 วัน3 วันทุกคนต้องรอดู3 วัน เดินมาหน่อยอุ้ยน้อง sugar เต็มเลยปาล์ม sugar glider ดูดิ
อุ้ยสีแบบนี้ไม่ค่อยเคยเห็นเลยเหมือนคาราเมลเลยเราไม่ขาวเนาะเป็นแบบ
ขาวๆเนาะ ใช่สีคาราเมลอย่างที่ปาล์มบอกเลยอ่ะ
นี้เคยเห็นอยู่แบบเป็นด่างอุ้ยอุ้ยน้องจะอุ้ยน้องตกใจผม
ไม่
น้องเอ้ย เราไปกวนน้องไปดีกว่า
ใช่น้องกำลังจะนอนปาล์มก็ไปกวนน้อง forpus ก็มีนะทุกคนดูตัวล่ำๆกันหมดเลยตัวอ้วนตุ๊บเลย โอ้ ไปเล่น
มันอยู่คนเดียว
เราซื้อแบบนี้ให้เด็กๆที่บ้านเล่นไหมคุณปาล์มขึ้นไปแล้วอีกคนนึงคนนี้มาคนนี้ต่อ
เอาเปลี่ยนคนเหรอ
ใช่เปลี่ยนคน นี่คนนี้กำลังติด feel แบบกำลังติดลม
โอ้โดนคนนี้แย่ง
ใช่แล้วขึ้นไม่ได้ด้วยเหมือนเล่นได้ทีละคนเหรอเอาแล้วเปลี่ยน
เอา
มือเปลี่ยนมือ คุณปาล์มนี้น่าสนใจอ่ะซื้อแม่ต้องพูดเล่นไหม จริงๆนะต้องหูหอมเลยนะตลกดีอ่ะมัน
ไม่เขาเป็นหนู active
ใช่ไหม
โลโบเขาเป็นหนู active
ของเราซื้อไปน่าจะฝุ่นเกาะนะน่าจะไม่เล่นแน่เลย เขาเปลี่ยนไม้กันด้วยอ่ะคุณปาล์ม มีน้องกาล่าด้วยปาล์มเมื่อกี้ผมแอบ
น้องคืออะไรนะกระตั้วกาล่า
กระตัวกาล่าผมไปแอบทำราคามาแล้วน้องเป็นผู้หญิงอายุ9 เดือนราคา50,000
อุ้ยเป็นนกที่อยากได้ไม่ใช่หรอ
จริงทำไงดีอ่ะปาล์มแต่ผมนกเยอะแล้วอ่ะปาล์ม ว่าไงฮะ อุ้ยน่ารักเนาะเป็นนกที่ท็อปอยากได้อ่ะทุกคนเป็นนกที่ท็อปอยากเลี้ยง
ดูเขาโยกหัวเล่น
โยกมั่งโยกมั่งใครอยากเล่นกันเลย
โยกแข่งกันอ่ะ
โยกเหมือนกันมาใครคอเคล็ดก่อนมาฮะ ไม่สู้ไม่สู้แล้วยอมแพ้ อุ้ยคุณปาล์มร้านนี้มีแพะด้วยดูดิพี่ครับอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับปิกมี่
ตัวละ15,000พี่
15,000ราคาตัวผู้ตัวเมียเท่ากันไหมครับ15,000ตัวผู้ตัวเมียเท่ากัน โอ้โหคุณปาล์ม
โอ้
เอ้าเขารู้สถานที่ของเขาทำไมดูวุ่นวายจังเลย อ้าวเด็กๆเต็มเลยคุณน่ารักจังเลยดูดิ
เฮ้ยคนนี้น่ารักสีครีม
เอาจริงๆไหมเหมือนสนามเด็กเล่นเลยอ่ะปาล์ม เด็กๆเต็มเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอจับหน่อยสิขออุ้มหน่อย เรารู้จักกันไหมอ่ะ
อุ้ยสีน่ารักมากเลยคุณท็อป
ใช่สีน่ารักมากเลย อุ้ย เสียงก็น่ารัก
น้องคนนี้ผู้หญิงผู้ชายครับ
ต้องดูไหม
ผู้หญิงด้วยครับ
อุ้ยคุณปาล์ม ไงเล่นไหม น่ารักจังเลยเรา อุ้ย อุ้ยน่ารัก
ไปอยู่กับแมวน้ำไหม
นี่คุณมามีแบบตรงนี้ด้วยที่เป็นเหมือนคล้ายๆเขาเลยเนาะตรงเนี้ย อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
หมันเขี้ยวอ่ะ
เขาคือแพะปิกมี่นะทุกคนตัวละ15,000ผู้หญิงผู้ชายราคาเท่ากัน
เฮ้ยทำไมมาเรียบร้อยอยู่ตรงนี้อ่ะคนอื่นเขาไปเล่นนะ
เขามาอ้อนอ่ะปาเขาอยากให้พากลับบ้าน มาขึ้นมาขึ้นตักมา
ไปไหม
ไปไหมขึ้นตักมา ขึ้นตักมา ขึ้นตักมาไหม อุ้ยน่ารักกระปอง
แล้วคนอื่นไม่มายุ่งกับเขาเป็นอ่ะ
เออจริง คุณปาเขากินนิ้วผมด้วย เขากินนิ้วผมด้วย
เอออย่าให้นิ้วเขาลง
น่ารักมากเราแพ้แพ้ดูดิ
วิ่งไปทั่วร้าน
เนี่ย ใช่วิ่งไปทั่วร้านมีคนนึงแอบหนีไปแล้วปาล์มไปอยู่นู่นไปเข้าร้านคนอื่นแล้ว ช่วยเร็ว โดนน้องแพ้ตกอ่ะ
แต่ว่าเราบอกว่าเราจะไม่เลี้ยงเราไม่ใช่หรอ
เราต้องทำใจไว้ว่าเราจะไม่เอาแม้กระตัวจาร่าก็จะไม่เอาแพะก็จะไม่เอา คือท็อปอยากเลี้ยงแพะแคมากแต่ว่าตอนนี้มีบ้านพี่สาวมาอยู่ด้วยท็อปก็กลัวว่าเขาจะเดินไปแบบ
เพราะว่าเขาซน
ใช่กลัว
แล้วไปอึใส่บ้าน
ถูกต้องก็จะไปสร้างกลิ่นสร้างความรบกวนกับของเพื่อนบ้านท็อปก็เลยแบบ ยังไม่ได้เลี้ยงอ่ะ ตอนนี้เดินเข้ามาทะลุตรงนี้เนาะเขาก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรจะ
น่าจะเป็นปลา
ทะลุเส้นนี้เข้าไปถ้าจะไม่ผิดตรงนี้ก็จะเป็นปลาหมดเลย
แต่ว่าซ้ายมือนี้ก็มีนะขวามือนี้
มือก็มีนะจะไปทางไหนล่ะ ผมทะลุเข้าไปไหมหรืออยากเดินซ้ายก่อน
เดินนี้ก่อนแล้วก็ค่อยอ้อมอย่างนี้เนาะ
เดินนี้ก่อนเนาะ โอเคงั้นท็อปเดินไปทางนี้นะ รู้สึกช่วงนี้เท่าที่เห็นสถานที่เลี้ยงอะปาล์มไม่ค่อยจะเป็นกรงแล้วเนาะส่วนมากจะเป็นพวกบล็อกอะคริลิกเนาะสงสัยคนเราเวลาเราเลี้ยงสัตว์เราอยากเห็น
เป็นตู้อะคริลิก
react ของน้องๆมั้งแบบชัดเจนก็เลยชอบเป็นแบบบ้านอะคริลิก
แต่แบบนี้ก็ต้องระบายอากาศดีๆนะ
ใช่มันจะต้องมีรูระบายอากาศเยอะๆเพราะว่ากรงปกติกรงซี่มันถี่เนาะรูระบายอากาศมันก็ flow แต่อันนี้ก็จะได้อย่างเสียอย่างเนาะโซนตรงนี้นะทุกคนอย่างที่ทุกคนได้ยินเสียงแหละโซนนกส่วนมากก็จะเป็นนกนะทุกคน เฮ้ยคุณปามาดูอันนี้ป่ะปลาหางนกยูงแต่เหมือนแบบเป็นเกรดพรีเมียมเลยอะเพราะว่าเขาอยู่ในโหลอะ
ปกติเห็นแต่อยู่ใน
เห็นในถุง
โอ่ง
ใช่เหมือนอันนี้เป็นปลากัดปลาไม่ใช่ปลากัดปลาหางนกยูงแบบคัดเกรดนี่น้องมีราคาติดนะทุกคนแล้วมีชื่อด้วยซันตาครูสนี่ขายเป็นคู่ทุกคนคู่ละ200อันนี้สวยดีอะชื่ออะไรอะก่อยเท็กซิโด short body อ๋อก้อยทักซิโดหรือเปล่าปาล์ม
ไปอ่านก็ไม่
tuxedo short body หรือเปล่า
short body
ใช่น้องสีสวยมากทุกคนดูดีเขาอยู่กันเป็นคู่เนาะน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียเนาะปาล์มเนาะ
เอาไปเพาะต่อได้เลย
ใช่วิน่ารักอ่ะเขาขายเป็นคู่ๆเลยแล้วก็มีอันนี้ด้วยผมว่าน่าจะเป็นพนักงานทำความสะอาดโต๊ะไปแล้วเนี่ยน้องหอยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นปลาเป็นถุงๆนะทุกคนก็ยังมี
ตรงนู้นเยอะกว่าอีก
ใช่ไหมเอ้ยแต่ตรงนู้นอ่ะเหมือนเขา
ต้องเดินอ้อมไปตรงนี้
ผมจำได้ว่าเหมือนเขาจะเปิดเป็นวันเป็นแบบตลาดนัดวันพุธหรืออะไรที่มาขายปลา
ไม่ใช่
ไม่มันจะมีแบบตลาดที่ขาย
อ๋อวันพุธจะอยู่ตรงนู้นปะ
ใช่ใช่จะอยู่ตรงนี้
ตรงที่จอดรถ
ใช่ที่เป็นลานจอดรถแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขายังเป็นวันนี้อยู่หรือเปล่านะวันพุธหรืออะไรเงี้ย
แล้ววันนี้วันอะไร
วันนี้วันพุธ ลองไปเดินดูไหมเผื่อมี เลี้ยวขวามาคนเยอะมากคุณปาล์มดูดิ
เป็นโซนปลาหมดเลย
ใช่โซนนี้เป็นโซนปลาแต่ผมว่า
โซนปลาคึกคักนะ
วันนี้ วันปกติไม่ใช่เหรอทำไมคนเยอะจังเลยเยอะจริงมีปลาที่ติดป้ายเป็นราคาแล้วก็ปลาที่ใส่ถุงแบบนี้แล้วก็เขียนเป็นราคาด้วยเป็นโซนที่คึกคักที่สุดเลยมั้งแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เลี้ยงปลาไงอย่างนี้หางนกยูงปลา
นี่เป็น
หางนกยูงตัวละ100 บาท น่าสนุกดีนะมานั่งตักเลือกปลาเนาะดูดิ
ตัวนี้ดำดีมากเลยอะ
ใช่ ปลาหางนกยูงมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยอ่ะปกติท็อปเคยเห็นแต่
เนาะเยอะมากดูดิ
ใช่
นี่เห็นนี่ก็คือทุกคนละสายพันธุ์กันหมดเลย
นั่นดิปกติเราเห็นแต่ทั่วไปอะเนาะ
ไม่ค่อยรู้จักเราไม่รู้จักเอง
เออเราไม่รู้จักเองใช่เราไม่รู้จักเองปกติเคยเห็นแต่ปลาหางนกยูงเลี้ยงอยู่ในอ่างบัว
ในโอ่ง
อุ้ยมีปลากระเบนแบบนี้ด้วยคุณปาล์มใส่อยู่ในถุง
ปลากระเบนยังมีเลยอ่ะ
2,200 3,500ปลาช่อนอเมซอนก็มีปลานี่ ทุกคนมันมีแบบทุกปลาแบบทุกปลาจริงๆปลากระทิงไฟดูดิ
ปลาลิ้นหมา
ปลาลิ้นหมาก็มีอ่ะ มีน้องกบ horn frog ด้วยคุณปาล์ม
อันนี้อะไรอ่ะน้องจิ้งจกน้ำเหรอ
โอ้ทำไมเหมือนจิ้งเหมือนจิ้งจกเลยปาล์ม
จิ้งจกน้ำจริงด้วยนี่ไง
ใช่ใช่จิ้งจกน้ำคุณจิ้งจกน้ำอ่ะท้องก็เป็นสีส้มด้วยอ่ะ
เฮ้ยเท่มาก
เออเท่มากเลยอ่ะท้องเป็นสีส้ม
ตอนแรกมองด้านบนเห็นแบบดำ
ใช่แต่ดำๆนี่พอเรามองมันก็เหมือนจิ้งจกจริงๆนะแต่ข้างล่างท้องคือเท่เท่สุดๆเลย อันนี้คือเต่าเลย
เต่าญี่ปุ่นเผือกค่ะ
เต่าญี่ปุ่นเผือกเหรอครับ ราคายังไงครับอันนี้
ตัวใหญ่2,500 ตัวเล็ก 1,500
ตัวใหญ่ 2,500 อ๋อ อันนี้กว่าเขาจะโตถึงนี้นานไหมครับ
นานค่ะนานพวกนี้มันโตช้า
นานจริง อ๋อโตช้า
แล้วถ้าสีธรรมดาไง
อันนี้ red berry ค่ะ
Red berry
1,000 บาท อันนี้เต่าแมป
1,000
อ๋อคนละพันกันไม่ใช่เต่า
ใช
ใช่
ญี่ปุ่
่
ค่ะอันนี้เต่าญี่ปุ่นสีเขียวธรรมดา
น
น่ารักเนาะเหมือนมีแก้มเนี่ยเหมือนแก้มปัดแก้มแดง ตั้งแต่เดินดูสัตว์มาโซนนี้เป็นโซนที่คึกคืนที่สุดเลยอ่ะคนเยอะมากเลยอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนชาวต่างชาติเขาก็มาเดินโซนนี้กันเยอะนะปาล์ม
ใช่คนชอบเลี้ยงสัตว์น้ำเนาะ
ใช่ไปเดินกันต่อ เดี๋ยวเราเดินกลับทางเดิมที่เราเลี้ยวเข้ามานะตรงนี้เมื่อกี้ท็อปเลี้ยวขวามาตรงนี้ท็อปจะเดินตรงไปตรงนู้นที่เขาขายปลาถุงเนาะแต่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะวันนี้
ทุกวันพุธ
คือคืนเยอะเลยเนาะปาล์มเนาะขนาดทางเข้าตรงนี้ยังมีขายสัตว์เลยปาล์มระวังรถ โซนนี้ก็จะเป็นปลาที่เขาขายอยู่ในตู้นะทุกคนแต่โซนที่เราจะลองเดินไปดูก็คืออยู่ตรงนู้นอ่ะเขาจะเป็นขายปลาที่แบบใส่ถุงมาแล้วก็มาเรียงกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ เราเดินทะลุจากข้างในเอาเผื่อเราได้เห็นอะไรด้วยหุ้ยคุณปาล์มมีอยู่นั่นน่ะตรงนั้นเต็มเลยใช่มีเต็มเลย
มีไหม
ใช่นี่แหละจะอยู่จุดนี้แหละเพราะว่ามีทุกปลาบนโลกเลยอ่ะเยอะมากเลยอ่ะเขาก็จะเอาน้องปลามาใส่ถุงเรียงขายนะทุกคนแล้วก็แพ็คเป็นกล่องๆแบบนี้เลยตรงนี้เลย นี่ ว้าวตรงนี้ก็มีปลากัดด้วยทุกคนเต็มเลย ใครที่เขาเป็นคนสายเลี้ยงปลาน่าจะชอบตรงนี้มากเลยนะเพราะว่าดูตาลายเลย
ดูไม่หมดอ่ะ
ใช่เยอะจริงๆ
คือตรงนี้เหมือนเขาขายแบบจำนวนเยอะๆเนาะแบบว่าถุงหนึ่ง50 ตัว60 ตัว
ใช่ ผมคิดว่าเหมือน feel เหมือนขายส่งอะปาล์มแบบจำนวนที่แบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีหลายสายพันธุ์นะปลากัดก็จะเป็นแบบแบ่งออกเป็นโซนอยู่ตรงนู้น นี่คือที่เขาซื้อกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเขาแพ็คนี่เขาเตรียมส่งนะทุกคนคือเขาซื้อในปริมาณที่มากๆเนาะ ทำไมอุบลไม่มีแบบนี้ ทำไมอุบลไม่มีแบบนี้อยากซื้อปลา
มีแต่ปลานิลปลาดุก
ใช่เอาไปปล่อยอ่ะเป็นปลาแบบปลาบ่อ นี่เรามานั่งเลือกปลากัดแบบนี้ก็ได้มีหลายเกรดทุกคนนี่
เขาจะเขียนติดเลยเนาะ
ใช่เหนือภาคกลางกีตาร์มหาชัยซึ่งเขาไม่มีความรู้เรื่องปลากัดเลยเขาไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะกีตาร์
สายพันธุ์เขาหรือเปล่า
มันมีสายเหมือนกีตาร์หรอหรือไงนะ
ไม่มีสายกีตาร์
<laughs> ไม่รู้อ่ะมหาชัยคืออะไรอ่ะไอศติมเหรอใช่ไหม ขายเป็นเซตแบบนี้ก็มีนะทุกคน10 ตัวนี่ขายเป็นแบบนี้เลยยกชุด
จริงๆน่าจะปิดถุงดำเนาะ
ทำไมอ่ะ
สุ่ม
เอา เป็นกล่องสุ่มเหรออุ้ยน่าสนใจเนาะ เขาก็จะมานั่งตักปลาคัดปลากันแบบนี้เลยนะทุกคนน่าสนุกเนาะดูดิ feel เหมือนกิจกรรมอ่ะปาเอาบ้างไหมเราไม่ได้ซื้อเราจะไปตักเล่นได้ยังไงไม่ใช่ตลาดงานวัดแบบตักปลาเล่นนะปาล์ม
ที่ตักแล้วกระดาษขาดเหรอ
ใช่ใช่
แต่ว่า
อันนี้ตักแต่ว่าตัวก็20 บาท3 ตัว 100อะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย คือมันต้องซื้อเยอะมากๆเพราะหนึ่งถุงมันเยอะมากเลยอ่ะ
มีปลาเยอะมาก
ใช่หนึ่งถุง
ผมว่าเขาน่าจะซื้อไปขายแบบตามจังหวัดอื่นๆปะ
เป็นไปได้อยู่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นว่ามีรถตู้ด้วยแบบซื้อเสร็จปุ๊บแพ็คเสร็จส่งต่างจังหวัดเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็ต่างจังหวัดเขาก็เอาไปขายต่อ
ใช่แต่ทำไมไม่มีบ้างอะบ้านเราอะปาล์ม
ไม่เราก็ซื้อจากที่เนี่ยไปขาย
เอาเราซื้อจากที่นี่ไปมั้งไงแม่
เอาไปขาย
ไม่ขายไปเลี้ยงเต็มเลย แต่ถ้าโซนที่ถัดมาจากที่จอดรถเขาก็จะเปิดทุกวันทุกคนก็คือจะอยู่ในตู้เลือกเอาเลยตัวไหนตัวไหน วันธรรมดาก็มีอยู่นะทุกคนไม่ต้องเป็นวันพุธนะโซนธรรมดาก็มีคือโซนตรงเนี้ยมันจะอยู่ใน indoor อย่างเงี้ยก็จะเป็นซอยๆอย่างนี้เห็นไหมมีซอยหน้า
มีที่จอดรถนั่นแหละ
ใช่ตรงนั้นที่จอดรถถัดมานี่ก็จะอยู่เป็นแบบตู้ๆแบบนี้เลย คุณตามมาดูนี่เต่าหมูบิน น่ารักดูดิจมูกเขาเป็นหมูเห็นปะ
มันเต่าทะเลเลยเนาะ
ใช่แล้วคนนี้มาคนนี้ก็มาด้วยดูดิบึมเขาเลี้ยงอยู่ด้วยกันได้เลยเนาะ
น่ารักอะอันเนี้ย
ใช่อันนี้น่ารัก นี่มาเดินเลือกปลาได้เลยนี่ทุกคนน่ารักดูดิ
สีแบบเข้มมาก
ใช่สีแบบ contrast สุดๆอะขาวก็คือขาววิ้งเลยอะ
ตัวละ 20 บาทเหรอ
ใช่ตัวละ20 บาทปลาสอด
เฮ้ยทำไมเขาว่าอย่างเงี้ยคือแบ่งขาวแบ่งพวกมากเลยเขาอยู่ในตู้เดียวกันนะ
ม่วง ใช่เขาว่ายกัน เป็นกลุ่มไงปาล์มกลุ่มสีขาวฉันขออยู่ข้างล่างสีส้มฉันขออยู่ข้างบน
จริงเขาแบ่งกันชัดเลยเนี่ย
ใช่ เดินไม่หมดปลาเยอะมากนี่ยังเดินไปไม่ถึง 50% เลยนะคือมันมีตามซอกซอยเยอะมาก
เราไปดู indoor ดีกว่า
ใช่เดี๋ยวร้านมันจะปิดแล้วตอนนี้มันประมาณ3 โมงจะ4 โมงแล้วทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดู indoor ตรงนู้นเพิ่งเห็นว่าร้านดอมมอมาเปิดฝั่งนี้ด้วยนะเนี่ยคน
เนาะหน้าร้านเหมือนกันเลย
ใช่ นี่กลับมาจุดเดิมเริ่มต้นเดี๋ยวท็อปจะเดินทะลุไปทางนี้แทนเลี้ยวเข้าไปในโซนข้างใน เราจะเข้าสู่โหมด indoor นะทุกคนก็จะมีร้านขายงู
ไม่ก็คือ indoor เพราะว่าในนี้จะมีหลังคา
ลงใช่ทำไมเราไม่เดินตรงนี้ก่อนมันไม่มีแดดด้วยเนี่ยตอนบ่ายๆเราควรจะออกไปเดินตรงนู้นน่าจะสลับกันเนาะ เข้ามาด้านในนี่เจอปลาทะเลแล้วทุกคน
ดูหน้าน้องดิแต่ละตัวน่ารักมากเลย
ข้างในนี้ก็ร้านเยอะมากเลยมีทุกห้องเลยดูดิ อุ้ยน้องชินชิล่าดูดิขนนุ่มเลยทุกคน อันนี้นกคุ้มทุกคนตัวจิ๋วนิดเดียวเองอุ้ยกระต่ายยักษ์ตัวใหญ่มากคุณปาล์มเห็นไหม ปาล์มเข้ามาดูกระต่ายกันนะ นี่น้องน่ารักมากเลยคุณปาล์มชอบใช่ไหมล่ะแต่ไม่ต้องห่วงดูป้ายตรงนี้มีคนจองแล้วจองหมดแล้วดิจองหมดแล้วตัวที่คุณปาล์มมองไว้จองหมดแล้ว อด นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้องหมาฝั่งนี้ส่วนมากเขาจะขายหมาใหญ่ปาล์มพวกหมาแบบตัวใหญ่ๆแล้วก็นี่น้องหมาตัวเล็กๆก็จะอยู่ตรงนี้ อุ้ยน่ารักมากเลยอะชิวาว่าตัวเล็กนิดเดียวเองอะปาล์มขาสั้นจู่ๆเลย นี่คือร้าน The Frozen ที่เราทำบ้านให้น้องนะทุกคนบ้านอะคริลิกดูดิน้องหนู
แต่คนเต็มร้านเลยวันนี้
ใช่วันนี้คนแน่นแต่ว่าโซนเนี้ยผมค่อนว่าค่อนข้างเงียบปาล์มลองดูจากฝั่งนี้ดูสิ มันดู
ไม่ค่อยมีคนเดินเนาะ
มันไม่เหมือนแบบโซนปลาเนาะ
หรือเขาไม่รู้หรือเปล่าว่ามันเดินเข้ามาได้ถึงข้างใน
หรอแต่ว่าผมว่าโซนปลาคึกคักมากเลยอะ คนก็อาจจะคิดว่าโซนสัตว์มีแต่ข้างนอกเนาะแต่จริงๆอ่ะ
แต่มันก็เชื่อมกันหมดนะเนี่ยทะลุออกไปนี่ก็เฮ้ยใช่ตรงนั้นไหม
ใช่ เหมือน ตรงไหน
งงทางแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเดินตรงไปตรงนั้นก็คือไอ้ตรงพื้นที่โล่งที่เราเริ่มตั้งแต่ตอนต้นนั่นแหละแต่ผมว่าเดินมามันก็ลิงก์กันหมดนะแต่ว่าตรงโซนนี้คนไม่ค่อยเดินเนาะ ส่วนใหญ่อะท็อปมาข้างในท็อปจะหาซื้อพวกอุปกรณ์เนี่ยตกแต่งบ้านให้กับเด็กๆแล้วก็พวกอาหาร
เพราะว่าข้างในมีของน่ารักน่ารักเยอะเนาะโซนเนี้ย
ใช่ของน่ารักน่ารักเยอะใช่กรงอะคริลิกป้าอยากได้กรงอะคริลิกเพิ่มไหมล่ะ
ไม่กงอันนี้ก็น่ารักที่เราเคยซื้อไปอ่ะ
จริงจริงจริงอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักน่าจะมีร้านเดียวตรงนี้มั้งที่ขายเป็นกรงที่มีขาแบบเนี้ยคุณปาล์มแล้วมันใช้ดีมากเลยมันสวยและก็มีพวกสัตว์ exotic พวกงูอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กกงตุ๊กแกเต็มเลยตรงนี้ 2-3 ห้องนี้ปลาทะเลก็มีนะทุกคนจริงๆปลาทะเลเขาจะมีโซนอยู่ตรงข้างหน้า
ข้างนอกนั้นเหมือนมีแต่ปลาน้ำจืดเนาะต้องมาอยู่ข้างในเนาะ
ใช่ต้องเข้ามาดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้จะมีปลาทะเลจะมีเส้นนี้แหละมั้งตรงนี้เส้นนี้นิดนึง มันใหญ่มากเลยอะท็อปเดินไม่ครบอาจจะพาทุกคนเดินไปได้แบบไม่ทุกซอกทุกมุมแต่เมื่อหิวข้าวอะขอตัวไปกินข้าวก่อนได้ไหม
แต่หิวแล้ว เจเจมอ
ไปหาข้าวกิน
จริงๆในห้างก็มีสัตว์นะ
ใช่ในห้างก็มีสัตว์แต่เรารู้แค่2ร้านอาจจะมีร้านอื่นด้วยนะมีใคร
มีน่าจะมีแค่สองร้านมีร้านฟอเรสที่เราไปประจำ
ใช่ร้านฟอเรสเขาก็จะขายสัตว์ exotic นะทุกคนพวกกิ้งก่าเต่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วชั้นสองก็จะมีอะไร
ด้วงขายด้วงแต่ว่าร้านเขาไม่ได้มีแค่ด้วงนะพี่เขามี isopod ด้วยก็จะมีด้วง isopod ซึ่ง2ร้านนั้นนะเราเคยทำคลิปแล้วทุกคนก็มีคลิป
ไปกินข้าวดีกว่าทางนั้น
ใช่ไหม <laughs> ผมว่าผมก็หิวข้าวแล้วแหละเรายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะตอนนี้มัน บ่าย 4แล้วนะปาล์ม ใครที่เดินจตุจักรนะท็อปแนะนำเลยนะมาตั้งแต่ช่วงเช้าๆเพราะว่าสัตว์เยอะมากยังไงเดินไม่หมดทั้งวันหรอกทั้งวันก็เดินไม่ครบแล้วก็เสาร์อาทิตย์เขาจะมีตรงเนี้ยมันจะเป็นแผงอะทุกคนตั้งเป็นเต็นท์
เสาร์อาทิตย์ก็คือจะมาขายตรงข้างถนนตรงนี้ด้วย
ทั้งเส้นเลยนะ ใช่จะติดกับตึก JJ Mall ตรงเนี้ยจะข้างถนนหมดเลยทั้งเส้น
วันพุธก็จะมี
วันพุธก็จะมีตลาดปลาตรงนู้นก็มาทั้งพุธมาทั้งศุกร์เสาร์สรุปมาทุกวันมาได้ทุกวันเลยนะแต่ว่าบ้านอยู่อุบลอ่ะมันก็เลยมายากงั้นเดี๋ยวก่อนกลับท็อปขอไปซื้ออาหารให้หนอนด้วงก่อนเพราะว่าอันเก่าหมดแล้วถุงหนึ่งต้องใช้กี่ถุงอะ10
ปลา
กว่าถุงใช่ไหมกว่าน้องจะโต
ชอบร้านพี่เขาสุด
ใช่
เพราะว่าอยู่ในห้างเย็น
เย็นสบาย นี่ก่อนกลับขอมาเอาอาหารหนอนด้วงกลับไปก่อนทุกคน เพราะว่ามันไม่พอแล้วมันไม่พอแล้ว
มีด้วงใหม่มาหรือเปล่าเนี่ย
มีด้วงใหม่มาหรือเปล่าครับไม่ยังเป็นเหมือนเดิมนะปาล์ม
นี่แอบเห็นน้องแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
อุ้ยโค้งมานี่เลย
ใช่ใหญ่นะ นี่ไงพี่เขาก็น่าจะย้ายมาอยู่นี้เหมือนเราแล้วตอนเนี้ย ขอแอบส่องด้วงก่อนนิดนึงนะทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายขอดูด้วงแป๊บนึง
มันจะไปเห็นได้ยังไง
เห็นอยู่เนี่ยเห็นตัวเห็นขาอยู่ปาล์ม